ทุกคนคะสวัสดี วันนี้นะคะได้ฤกษ์นะคะจะขึ้นไปดูเห็ดนางรมนะคะที่ไอทิ้งไว้น่าจะราวๆ3 อาทิตย์แล้วเนาะน่าจะครบ3 อาทิตย์แล้วล่ะค่ะประมาณนะคะไอไม่แน่ใจนะว่าเห็ดอ่ะมันจะแห้งกรอบไปหรือมันจะโตเพราะว่า ฝนมันไม่ตกเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวรอพี่ขุนแป๊บหนึ่งค่ะนางเข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยว ตามไปเข้าป่ากันเลย ดอกบีดสิบปูร เขายังไม่บานค่ะเขารอแสงแดด ปีนี้อากาศหนาวนะคะทุกคน เมื่อเช้า1 องศานะคะนี่ก็ จะสิ้นเดือนเมษาแล้ว เนี่ยค่ะดอกบีดสิบปูขึ้นเต็มเลย อาทิตย์ก่อนไปดู IG ของเป้เนาะเห็นเป้ถ่ายรูปมาเราก็ว่าเอ๊ะทำไมบ้านเราไม่เห็นเกิดเลย ที่ไหนได้ผ่านมาอีกอาทิตย์หนึ่ง ทุกคนดูตรงมุมนั้นนะ มุมนั้นอะ สวย <laughs> ไปค่ะ เข้าป่ากัน เฮ้ยพี่ขุน <laughs> เห็นพี่ขุนไหมคะอยู่ข้างหลังนู่น ไอเตรียมตะกร้ามาด้วยนะวันนี้ไอได้ตะกร้ามา เดี๋ยวให้ทุกคนดูวิวข้างหน้า เดี๋ยวเราจะไปดูที่ ขอนในตำนานก่อน เพราะว่าวันนั้นที่ขึ้นมาก็ได้ดูขอนในตำนานแล้วก็เห็นมันเริ่มออกนิดนึงแต่ไม่ได้เก็บแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดู วันนี้จะขึ้นไปดูนะคะ <coughs> นี่เดินออกจากบ้านแป๊บเดียวเอง ใครจะมาก็มาเก็บเลย <laughs> ไอ้ไม่หวง <laughs> พี่ฝนบอกว่าจะมาดัก <laughs> มาเลยเด้อพี่ฝน มาเลยมาเลยมาหาไอเลย <laughs> ปีนี้แรงด้วยทุกคน อุ๊ย ไอลอดขอน มาดูขอนนี้จ้ะ นี่คือขอนในตำนานของเรา ดูสิ ดูความแห้งแล้ง แห้งแห้งจริง แห้งจริง โอ้ยทุกคนเห็ดตายหมดแล้ว นี่ดู มันแห้ง แต่อาจจะเอา พี่คุณ kan du hämta min korg
Han är bakom dig.
อ๋อ อุ้ยอันนี้ดอกนี่สวย ทุกคนคือ ปีนี้มันแล้ง เห็ดเลยไม่สวย เนี่ยค่ะ ดอกนี้สวยอยู่ พี่ขุน kan du ta upp den här ครับ ไอเอากรรไกรมาด้วยเผื่อว่าไอจะ เก็บ ใบไอ้นี่ ไออาจจะเก็บใบไอ้ตำแยอะไรเงี้ยมาดูทางนี้จ้ะ ทางนี้เอาไม่ได้เลย นี่เขาไม่ได้น้ำค่ะฝนไม่ตก เขาแห้งนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะให้เขา อยู่ในนี้ เดี๋ยวไปดูขอนต่อไป
Well, I don't wanna be on the mind
ทุกคน ไอว่าไอเจอ
with all these words that I think are right.
ไอคิดว่ามันเป็นต้นตำแยแต่ไอไม่แน่ใจว่ามัน ใช่หรือเปล่า
And I'm a child of details.
แต่มันไม่น่าใช่ อ่ะ
And when I pin it, it's heads, not tails. Don't you think I lick my wounds? Played this game and played the fools. Don't you think that I say la vie?
เห็ดก็แก่แล้วทุกคน
Easy come and easy go. I go high when you go low.
ดูสิคะ
Don't you think that I
<laughs> มาเก็บเห็ดเมื่อเห็ดแก่นี้มันยังไงทุกคน แต่ไม่เป็นไร
say la
เห็ดนี้นะ เดี๋ยวไปแช่น้ำมันก็นิ่ม มันคงจะ ไอเข้าใจว่าด้วยความที่อากาศเขาหนาวติดลบไง เห็ดเขาเลย เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีฝน
And I don't wanna be out of sight.
ไม่มีฝน ทางนู้นก็แห้งแห้งไปหมดเลย
The way I look fills me with fright.
เนี่ยค่ะ Kan du ta papppåse här? Jag har också sax i den. โอ้ทุกคนเสียดายเนาะ มีแต่ทำงานทำงานทำนู่นทำนี่ เลยแบบไม่ได้ขึ้นมาดูเห็ดเลย ทั้งที่อยู่ติดบ้านแค่เนี้ย นะคะ เนี่ยดู มันแห้งไปหมดเลยทุกคน มันแห้งไปหมดเลยจ้ะ นี่แข็งเป๊ก เกิดความเสียดายอย่างที่สุดนะครับ เพราะว่า มันแห้ง <laughs> อุ๊ยอันนั้นใต้ขอนก็พอมีอยู่นะแต่ว่าเราจะเอาไหม เราจะเอาไหมทุกคนไม่เอาหรอกเนาะ เดี๋ยว ถ้าขอนมันหักนี่ก็คือตาย ครูกลัวเด้
Bra.
พี่ก็บอก
Ramla inte bara.
อ๋อ โอ้โหนางไอปีนต้นไม้แล้วทุกคนเห็นเงาไหม โอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น เสียดายเนาะ Vad ska man göra när en person som önskar svamp men har inte tid att komma upp och plocka. Men en som inte önskar som måste.
Jag älskar naturen.
ฮะ
Jag älskar naturen.
<laughs> กำลังบ่นพี่ขุนอยู่ คนอยู่บ้านก็ไม่ขึ้นมาเก็บเนาะวะ <laughs> คนทำงานก็ มันก็หาเวลา ขึ้นมา ไม่ค่อยมี โอ้เสียดายเห็ดเด้ แห้งติดคอนไปหมด แบ แบ
Blä.
<laughs> ไหนๆเราก็มาแล้วค่ะเดี๋ยวไปส่องดู กุยช่ายป่าค่ะทุกคน เพราะว่าเราได้ขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีหรือเปล่า มีโตหรือยังอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเห็ดมันแห้งหมดแล้วจ้ะ เห็ดนางรม ไม่ได้ฝนไม่ได้น้ำ อากาศหนาวนะคะปีนี้อากาศหนาว เอ้า หรือว่าเราจะหลงที่ อ๋อ Den var inte så stora älskling ทุกคนไอ้มองไม่เห็นอะไรมันเขียวเหมือนกันไปหมดเลยนะ นู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นคมคม Jag
Ja, nu har det gått.
Vad sa du? Jo, jag kom. เนี่ยจ้ะ ต้นกุยช่ายป่านะคะ ไหนๆก็มาแล้วทุกคนเก็บดีกว่า เก็บเอาไปทำเอาไปกินสดๆหรือว่าเอาไปใส่ไข่เจียวอุ้ยได้หัวมาด้วย เอาไปดองก็ได้จ้ะ แต่ว่าไอจะ เอาไปผสมกับ ไอ้นี่ดีไหม ผสมกับ Kan du komma och hålla kameran bara? Jag ska fokusera. ตะกี้พี่ขุนเหยียบ ต้นหอม เดี๋ยวเราจะเก็บต้นหอมเนาะพี่ขุนกินไหม Vill du äta?
Ja, gärna.
<laughs> ได้หัวมาด้วยจ้ะ
Är det gräslök?
Ja, vingräslök. Jag brukar säga กุยช่าย. Kan du säga?
กุยช่าย
กุยช่ายป่า
กุยช่ายป่า
Ser du vad jag plockar? <laughs> Eller filmar du mig?
Ja, både och.
Nej, du ska fokusera här. Faktiskt. <laughs> วันนี้ใช้งานพี่ขุนให้ถือกล้องทุกคน นางก็ส่องแต่หน้าคนแล้วเนาะ เดี๋ยวไอจะพาไปดูอีกมุมหนึ่ง นี่ วันนี้ทำไมถอนได้หัวเนาะ ฟินเลยทุกคนดู โอเค ถ้าทุกคนเห็นนะคะ พี่ขุนแพนกล้องไปนะคะ นี่คือกุยช่ายทั้งหมดเลยนะคะ ที่มันจะเป็นเส้นเขียวๆขึ้นมา ฟินไปเลยทุกคน ไม่ได้เห็ดเราก็เอาหอมจ้ะ เอากุยช่าย โอ้โอ้โอ้ไอสิบ่เอาหลายจ้ะ เพราะว่าไอต้องเซฟเวลาเจ้าของนำ เพราะว่าบางทีเก็บไปหลายๆเนี้ยเฮ็ดบ่ทัน มันก็จะบ่ดีจ้ะ แต่ว่าไอ้บ่ได้ถิ่มดอกของอ่ะ ส่วนใหญ่ก็ต้องพยายามกินให้หมด แต่บางเทื่อมันกดดันเจ้าของเนาะ แบบว่ามีงานรอตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะ เวลากลับมาจากที่ทำงานเมื่อยๆ เพิ่นกะฟ้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะทุกคน สิ่งสำคัญกับปากท้องเนาะ หาข้าวกินจังซี่กว่าสิได้เฮ็ดเวียก บัดนี้อันคันเฮามาเก็บของป่าจังซี่นะ เฮาก็ต้องดูแลเขาเด้จ้ะ ของที่เก็บมาบ่ได้ทิ้งบ่ได้ขว้างเนาะ มันก็ต้องมี เขาเรียกว่าหยังนะ อ๋อ มีเวลาที่เฮาที่ต้องดูแลผักหญ้าที่เฮาเก็บมาพร้อม ทำความสะอาด คัดเลือก แล้วก็ทำการถนอมอาหารอย่างนี้นะคะ ซุมนี้เพิ่นสิเกิดแซมต้นวีดสิบปุ๊ เขาก็เลยจะเป็นแบบเหมือนโดนแย่งอาหารเนาะ ต้นเพิ่นก็สิน้อยๆ แต่เก็บช่วงนี้กำลังแซ่บจ้ะ มันจะบ่ค่อยหยาบ ถ้าเฮาลองไปเก็บช่วงเดือนมิถุนาเนาะ มันสิแบบบ่ค่อยแซ่บปานใดจ้ะ มันสิเคี้ยวยากอะนะ จุดนี้คือเขาจะสูงเพราะว่า เขาต้องช่วงชิง แสงแดดและแข่งกับต้นดอกไม้ นี่ ก็เลยอยากจะเก็บเขานิดหน่อย เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก็ขึ้นบ้านแล้วจ้ะทุกคนเพราะว่า ยังไม่มีอาหารเที่ยงกันเลย ฮะ ยังไม่มีอาหารเที่ยงเลย โอ้ยหัวมัน เก็บไปดองใส่ กะหล่ำปี อร่อย ถ้าดองเฉพาะหอมเนี่ยมันจะแบบ ไม่ค่อยมีน้ำอะค่ะมันไม่ค่อยฉ่ำ มันต้องดองใส่กะหล่ำปีอะ ประมาณนี้แหละทุกคน พอแล้วไม่ต้องเอาไปเยอะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อีก 2-3 ต้น ฮะ ไอไม่ได้โลภนะแต่ว่ามันสะออน มันสะออนนะทุกคนเข้าใจบอ มันงามมันอ้วนนี่ค่ะ พี่คุณแก สงบนิ่งอยู่จ้ะ ถ่าเมีย มันจะมีต้นที่เป็นน้ำๆนะคะต้นนี้ เป็นต้นราสเบอร์รี่ป่าเนาะค่ะเนาะหรือ น่าจะเป็นราสเบอร์รี่ป่าค่ะตัวนี้ โอเค เดี๋ยวนะ แค่นี้นะวันนี้โอเค กลับบ้านค่ะทุกคน Vad heter den här gula? Den. มันตัวนี้มันจะคล้ายๆผักกาดกอง แต่ว่าไออย่างตัวนี้ก็คือ วีด10 บาทใช่ไหมคะแต่ว่ามันเหมือนแบบผสมสีชมพูอมม่วงด้วยนะคะ โอ้ทุกคนดูขาวงามเต็มป่า ไม่ชอบอ่ะดูสิ
Well, I don't wanna be on the mic
โอเคค่ะทุกคน
with all these words
ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นการเข้ามาเดินเล่นในป่าหานู่นหานี่นะคะที่พอกินได้กลับบ้านค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณพี่ขุนด้วยนะคะ Tack älskling att du kom med mig.
Vad trevligt.
<laughs> โอเค
Fint väder.
อ๋อใช่ บ๊ายบายค่ะทุกคน
Bye bye.
<laughs>
Easy come
โหเสียงนกอ่ะ
easy go. I'll go high when you go low. Don't you think that I say la vie?
And I don't wanna be out of sight. The way I look fills me with fright. Well, I don't wanna be on the mic with all these words that I think are right.
สวัสดีจ้ะทุกคน นี่คือเห็ดที่เก็บได้มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ไอล้างทำความสะอาดค่ะ ตัดตีนเห็ดค่ะ เดี๋ยวสิเอาไปต้มแล้วก็จะเฮ็ดกินเลยค่ะมื้อนี้ รอบที่แล้วที่ไอเก็บมานั่นนะไอเอาแช่ช่องฟรีซไว้เนาะ ต้มแล้วก็ฟรีซไว้ กินเกือบหมดแล้วจ้ะ ตัวนั้นแซ่บๆ ตัวนี้นะเสียดายเสียดาย ขึ้นไปบ่ทันค่ะ เขาแห้งหมดจ้ะ แล้วก็มาเบิ่งอันหอมจ้ะ กุยช่ายเนาะค่ะ กุยช่ายป่า เดี๋ยวไอสิล้างทำความสะอาดจ้ะทุกคน เก็บมาส่ำนี้กะงานกะหลายอยู่เด้จ้ะ เพราะว่ามันขี้ดินหลาย ทุกคน ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ อ่อนอ้วรั่ว มันกำลังแบบพอดีกินจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นตาไปกินกับตำบักหุ่งเนาะ กุยช่ายตัวนี้น่ะ กุยช่ายป่าตัวนี้กลิ่นเขาจะบ่แรงเท่ากระเทียมป่าเด้จ้ะ แต่ว่าความอ่อนความอ้วรั่วนี่ก็สู้กระเทียมป่าบ่ได้ ไอยังบ่ฮู้ว่าไอจะเฮ็ดส้มผักอยู่บ่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวให้มันสะเด็ดน้ำก่อน มื้อนี้มันก็สิเดิกโพดนะ นี่คือแกงเห็ดจ้ะทุกคน เอาเห็ดนางรมที่เก็บมาวันนี้นะคะ มาแกงใส่กับเห็ดผึ้งเนาะ เนี่ยจ้ะ ทำกินเลย แล้วก็ใส่ใบย่านางนะคะ ที่ไอซื้อมาอาทิตย์ที่แล้วจนมันจะเน่าแล้วทุกคน ไอก็เลยต้องรีบแกงเนี่ยค่ะดู แต่ว่าต้มสุกแล้วไม่มีปัญหานะคะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียไปเรียบร้อย <laughs> มาจ้ะ มาชิม ทุกคน เดี๋ยวสิมาซิมแกงเห็ด ซิมให้เบิ่งคำสองคำกะสิไปแล้วเด้นี่จ้ะ กำลังฮ้อนๆ อยู่จ้ะ มื้อนี้ต้องระวังในการกินของฮ้อน เพราะว่าลิ้นมันถูกลวกจากกุยช่ายนะจ๊ะ ขนมกุยช่ายมื้อนั้น โอ้ย อันนี้เห็ดนางรมไปเก็บมามื้อนี้ ทุกคน ขนาดว่าเห็ดที่ไอเก็บมานี่มันแห้งนะ หวาน กรอบ ข้าวเหนียว ใกล้สิ2 ทุ่มแล้วจ้ะ สุดยอด
Well, I don't wanna be on the mic with all these words that I think are right.
เห็ด ผึ้ง
And I'm a child of details. And when I pin it, it's heads, not tails. Don't you think I
เห็ดเผิ่งเนี่ยจะมีความหอมกว่าเห็
played this game and played the fool?
ดนางรม จ้ะ แต่รสชาติของเห็ด นางรมนี่ไม่
Don't you think that
แพ้เห็ดผึ้งเลยจ้ะ
c'est la vie?
เพราะว่าเห็ดนางรมเขาก็จะหวานเหมือนกัน
Easy come and easy go. I'll go high when you go low. Don't you think that I
ไอ้มาซีมให้เบิ่งไอ้สิไปละ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวจ้ะ
And I don't wanna be out of sight.
เดี๋ยวไอ้จะกิน เผื่อทุกคนจ้ะ
The way I look fills me with fright.
ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
Well, I don't wanna be on the mic with all these words that I think are right. And I'm